สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ thaninthrachannel ค่ะ วันนี้เก่งยังคงวนเวียนอยู่กับการ รีมิกซ์กระเป๋าใบเก่าที่เรามีอยู่แล้วเนาะก็คือเก่งจะมาสอนวิธีการใช้นะคะในแบบต่างๆ เพื่อไม่ให้ซ้ำซากจำเจเนาะเพื่อที่ว่าจะได้ลดความอยากซื้อกระเป๋าใบใหม่ไปนะคะ ก็คือเราอาจจะเอาใบเก่าที่เรามีอยู่นะคะ อันนี้เดี๋ยววันนี้เก่งจะให้ดู3ใบเนาะว่าที่เรามีอยู่เนี่ยเราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง เพื่อให้มัน ใช้งานได้อีกหลายๆแบบนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น wallet นะคะ เป็น2พับครึ่งเนาะไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลูก bucket นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นใส่เหรียญเนาะจริงๆใส่เหรียญอันนี้เก่งมีอยู่2อันเนาะแต่อีกอันนึงหาไม่เจอไม่แน่ใจว่าอยู่ไหน โอเค เดี๋ยวยังไง แต่ก่อนที่จะไปดูกันฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ โอเค ที่เราจะใช้เนี่ยก็จะเป็นสายโซ่แบบนี้เนาะจริงๆแล้วอะถามว่าทำไมต้องใช้สายโซ่รูใหญ่ เพราะว่าเราจะได้ใช้เป็นเข็มขัดได้ด้วยเนาะอันเนี้ยก็จะเป็นสาย โซ่เส้นเล็กเนาะจริง ตัวเนี้ยมันจะใช้คล้องปรับสายไม่ได้เนาะเก่งก็เลยจะมาเลือกเป็นสายโซ่เส้นใหญ่นะคะ อันนี้เก่งก็จะต่อเองเนาะ โดยเราเอาหัวอะไหล่ตัวเนี้ยหัวคล้องมาต่อนะคะ อันนี้ก็คือเป็นโซ่ปกติ อันนี้ก็คือเป็นโซ่เส้นใหญ่เหมือนกัน แต่ข้อเสียของโซ่เส้นใหญ่ก็คือจะหนักนิดนึงนะคะ แล้วก็โซ่เส้นเล็กอะมันจะเบากว่าเพียงแต่ว่ามันไม่มีช่องปรับให้แค่นั้นเองเนาะโอเค อันนี้เก่งก็ทำไว้เสร็จแล้วเนาะจริงๆแล้วก็คือเก่งมีวิธีทำไปแล้วเราก็แค่ใช้เอาหัวตัวนี้มาใส่กับโซ่เส้นยาวแค่นั้นเองโอเค เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะใช้อะไรกับมันยังไงบ้างนะคะ ด้วยโซ่เส้นเดียวเนาะแล้วก็ใช้กับกระเป๋าทั้ง3ใบนี้นะคะ โอเค อันแรกที่เก่งจะทำให้ดูนะคะ เราก็คือใช้ มันคล้องไปแบบนี้เลยนะคะคล้องแบบนี้เลยให้เป็นสายแบบนี้เลยเนาะแล้วก็เราก็จะเอามาใส่กระเป๋าสตางค์ พับแบบนี้เลย นี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็น cross body ได้แล้วนะคะ1แบบนะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะมาทำเป็นคาดเอวเก๋ๆเนาะ คาดเอวก็คือให้ถอดออกก่อนนะคะแล้วก็เอามาคาดกับเอวเลย อันนี้เอวไม่ค่อยมี <laughs> ขอโทษทีนะคะเพราะว่าเก่งอ่ะเป็นคนตัวใหญ่มากโอเค แล้วก็อันนี้นะคะเราก็เอามาเสียบแบบนี้ได้เลย นี่นะคะอันนี้ก็คือเป็นคาดเอวเก๋ๆได้แล้วนะคะอีกหนึ่งแบบนะคะ แล้วก็ ตัวคาดเอวเนี่ย เราก็สามารถเอามาใส่กับตัวนี้ได้ด้วยนะคะโอเค ก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ โอเคค่ะก็คือเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ ถ้าเราไม่ได้ใช้แบบนี้ล่ะ ไม่ได้ใช้เป็นคาดเอวล่ะ โอเคถ้าไม่ได้ใช้เป็นคาดเอวก็ปลดออกเนาะ เก่งก็จะพันสองรอบเลยนะคะแบบนี้เนาะ ก็จะใช้เป็นสะพายแบบนี้ได้นะคะเห็นไหมเอ่ยนะคะแบบนี้โอเคหรือไม่ก็คือเป็นคล้องแขนแบบนี้ก็ได้เนาะหรือเพื่อนๆจะถือเป็นครัชก็ได้นะคะเพราะว่าตัวกระเป๋าสตางค์ใบนี้จริงๆแล้วอ่ะมันค่อนข้างใหญ่เราจะใช้แล้วก็คือ ใช้เป็นคลัชแล้วก็ เหน็บกับโทรศัพท์อย่างนี้ก็ได้เวลาเราถือเนาะเราจะใช้ถือแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่เนาะอันนี้ก็คือ3แบบแล้วเนาะ เป็น cross body ก็คือสายเส้นหนึ่งเนี่ยถือว่ามันมีประโยชน์มากเลยแล้วก็เราก็สามารถใช้กับลูก bucket ได้นะคะ ลูก bucket การใช้งานก็เหมือนกันเลยนะคะก็คือจะเป็นการใช้ เป็นการ cross body เนาะแต่เก่งอาจจะชอบใส่สายโซ่เส้นใหญ่เพราะว่ามันจะใช้ได้หลายแบบ นี่นะคะอันนี้ก็เป็น cross body เหมือนกันเนาะ แล้วก็เป็นคาดเอวได้อีกเหมือนกันนะคะ อันนี้มันจะ มีรูตรงนี้นะคะเราเก่งก็จะใช้แบบอันนี้ก็คือแนะนำให้เป็นหัวเล็กหน่อยเนาะใช้สอดเข้าไปเลย ก็ใช้เป็นสายสะพายแบบนี้นะคะก็คือเหมือนกันเนาะเป็นสายสะพายเล็กแบบนี้นะคะเป็นสั้นแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือใช้ได้เนาะ แล้วก็ ถ้าเราอยากให้มันเป็นคาดเอวล่ะ เป็นคาดเอวนะคะ เก่งจะใช้เป็นการปรับแบบนี้เนาะ เราจะใช้เป็นการคล้องซ้อนแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือเป็นคาดเอวได้แล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ยว่ากระเป๋าใบหนึ่งเนี่ยเราสามารถใช้งานมันมากกว่า1แบบเนาะ อันนี้ก็เอามาคล้องได้เหมือนกันเนาะ เพราะจริงๆอ่ะกระเป๋าใบมันไม่ได้ใหญ่มากมายอะไรนะคะ มันก็ใส่อะไรได้ไม่เยอะอยู่แล้วแต่ว่าเวลาเป็นคาดเอวเนี่ยมันเสียอย่างหนึ่งนะคะ เพราะตัวเนี้ยมันจะรูดซิปลำบากเนาะ ก็คือถ้าเวลาจะรูดซิปเนี่ยเราต้องปลดจากตรงนี้ก่อนเนาะ นี่นะคะ แล้วก็รูดซิปแบบนี้เนาะ ตัวลูก bucket เนี่ยมันก็ดีที่ว่ามันใส่โทรศัพท์มือถือได้นะคะ นี่นะคะ หรือเราจะทำเป็นคาดอกก็ได้นะคะ ก็คือปรับสายให้มันสั้นหน่อยแล้วก็ทำเป็นคาดอกนะคะ เห็นไหมเอ่ยว่ากระเป๋าหนึ่งใบที่เพื่อนๆมีอยู่แล้วเนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่มีสายโซ่นะคะ ก็คือเพื่อนๆจะเอาไปใช้กับสายกระเป๋าหรือเป็นสายเข็มขัดเส้นเก่าๆของเพื่อนๆก็ได้นะคะ ก็คือเป็นการ ปรับเปลี่ยนนะคะ ให้กระเป๋ามันใช้งานได้หลากหลายฟังก์ชันมากขึ้นนะคะนี่นะคะ ก็คือไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องเป็นสายโซ่หรือที่จะเพื่อนๆจะต้องซื้อมานะคะ แต่ว่าอันนี้เก่งเอามาเป็นแนวทางให้ดูเฉยๆเนาะสายโซ่มันก็ดีที่ว่ามันสามารถใช้ได้หลากหลายในเส้นเดียวนะคะ แต่ในกรณีที่ว่าเพื่อนๆยังไม่อยากซื้อนะคะ ก็คือจะใช้เป็นตัวเข็มขัดหรือเป็นตัวสายกระเป๋าที่เรามีอยู่แล้วก็ได้นะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เก่งนำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เพื่อที่จะได้ช่วยเพื่อนๆประหยัดนะคะ แล้วก็ลดความอยากช็อปกระเป๋าใบใหม่ไปนะคะ โอเคค่ะ ยังไงสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย